ไปรับฝั่งนู้น
เดี๋ยวส่งให้นายกเชิญด้านนู้น
ฝั่งนู้น
เปลี่ยนกันนายกก่อนก็ได้นายกก่อน
ค่ะท่านนายก ดอกจิกหรือเปล่า
แต่เขาอย่าง
กำนันเข้ามา
อากำนันค่ะ
ดูแล้วหลุมไม่พอก็ขยายหลุมหน่อย
มาค่ะ
หนูครับนาหนู
มะพร้าวสลัดน้องเขาใหญ่มาก
โอเค
หน่อกำลังสวยเลย
โอ้ นี่ก็ใหญ่มากค่ะ
น้องเลยเนี่ย
อันนี้น้ำหอมป่ะหอมป่ะ
อันนี้
หอมป่ะ
นี่ของนาย
หอมใช่ไหม
แล้วค่ะ ให้มันหายใจหน่อยหนึ่งตรงนี้ ขอบคุณค่ะ
สำหรับอบต.ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นมะพร้าวร่วมกันนะคะ
เตรียมกล้องถ่ายไว้ดีนะถ้าน้ำตกถ่ายไปเลยจะเป็นสะเก็ดข่าวหน่อย กำนันเอาแทงนี้แล้วต้องมาคอยรดน้ำด้วยนะ แดงมานั่งนี่ ตอนนี้สวย
ต้องใช้เลน นั่งใกล้ๆนี่เลยดีเลยจะได้มีภาพ
น้ำหน่อยแต่ก็ต้องเอาดินแปะไว้เพราะมันเป็นลูกรัง
ออกได้หมดไปได้หมด ไปได้หมด ข้ามสะพานได้ซ้ายขวาได้
อะไร แป๊บนึงนะครับ
วันนี้นะคะนายอำเภอลาดหลุมแก้วร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเงิน นายกเทศมนตรีตำบลคูฝาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็ประชาชนจิตอาสานะคะ ได้ใช้เงินส่วนตัวในการซื้อพันธุ์ต้นมะพร้าวเพื่อมาปลูกในที่สาธารณะริมถนนของตำบลบ่อเงินนะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ สามารถที่จะมาเก็บกินผลผลิตได้นะคะ นอกจากนั้นก็ต้นมะพร้าวสร้างความสวยงาม สามารถเป็นแหล่งเช็คอินให้กับประชาชนที่มาท่องเที่ยวได้ค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มออกซิเจนในอากาศนะคะ พันธุ์มะพร้าวมีประโยชน์มากมายนะคะ ก็เลยได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาในวันนี้ค่ะ